หน้าห้า การเปลี่ยนแปลงลักษณะของมนุษย์ สัตว์ และพืช เมื่อเจริญเติบโต เขียนเลขหนึ่งและเลขสองในช่องว่างตามลำดับเหตุการณ์ สังเกตภาพคู่แรกเปรียบเทียบกันนะคะ เด็กชายกับแผ่นวัดความสูง เด็กชายมีความสูงเพิ่มขึ้นและอ้วนขึ้นจนเสื้อคับ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน ใส่เลขหนึ่งเลยค่ะ ตอนแรกเด็กชายยังสูงไม่มาก ใส่เลขหนึ่ง ต่อมาเด็กชายเติบโต สูงขึ้นและตัวใหญ่ขึ้น ใส่เลขสองตามลำดับค่ะ สังเกตภาพคู่ถัดไปเปรียบเทียบกันนะคะ แม่สุนัขกับลูกสุนัขตัวจิ๋ว แม่สุนัขกับลูกสุนัขที่ตัวโตขึ้น เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน ใส่เลขหนึ่งเลยค่ะ ตอนแรก ลูกสุนัขยังตัวเล็กนิดเดียว ดูดนมแม่สุนัข ใส่เลขหนึ่ง ต่อมาลูกสุนัขเติบโต ตัวใหญ่ขึ้น <laughs> น่ารักจัง ใส่เลขสองตามลำดับค่ะ สังเกตภาพคู่สุดท้าย เปรียบเทียบกันนะคะ ต้นพลูด่างในแจกันสีฟ้า ต้นพลูด่างในแจกันสีฟ้า ที่ใบพลูด่างใหญ่ขึ้น และต้นยาวขึ้น เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน ใส่เลขหนึ่งเลยค่ะ ตอนแรก ใบพลูด่างมีขนาดเล็ก จำนวนไม่มาก ใส่เลขหนึ่ง ต่อมาต้นพลูด่างเติบโต ใบใหญ่ขึ้น มีจำนวนใบมากขึ้น ต้นยาวขึ้น ใส่เลขสองตามลำดับเลยค่ะ เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปนะคะ